สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่สนามกีฬากองทัพบกค่ะ วันนี้นะคะตำรวจกองปราบก็มา test ร่างกายที่นี่ค่ะ โดย สอง วันที่ผ่านมานะคะ เรา test ไปแล้ว สอง สถานีนะคะ ก็คือสถานีลุกนั่งและสถานีดันพื้นค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา test อีก สอง สถานีนะคะ คือสถานีวิ่ง สองจุดสี่ กิโลเมตรค่ะ แล้วก็สถานีวิ่ง sprint สามร้อย เมตรค่ะ แต่ละสถานีต่างๆนะคะ ก็จะมีเกณฑ์การวัดที่แตกต่างกันไป ตามอายุตามเพศ ซึ่งเกณฑ์เหล่านี้นะคะ เป็นเกณฑ์ที่มีมาตรฐานระดับสากลเลยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วถ้าวิ่งประมาณ สองจุดสี่ กิโลเมตรนะคะ ก็วิ่งกัน สิบ นิดๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะวิ่งเร็วกันขนาดไหนค่ะ ค่ะตำรวจกองปราบนะคะ ก็มีตำรวจผู้หญิงที่ปฏิบัติหน้าที่เช่นเดียวกันนะคะ ผู้หญิงเขาก็ต้องวิ่ง สามร้อย เมตรเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะที่เขาจะมีความเร็วขนาดไหนนะคะ พี่พึ่งคะวันนี้ทำสถานีไหนบ้างคะพี่
วันนี้สองสถานีนะคะก็
ค่ะ
test สถานีแรกคือวิ่ง สองจุดสี่
ค่ะ
แล้วก็สถานีที่สองคือวิ่ง sprint สามร้อย เมตรค่ะ
หายเหนื่อยยังคะ
ดีขึ้นค่ะ
วิ่งเป็นไงบ้างคะพี่พึ่งสามร้อยเมตร
ถ้าถามว่าเวลาถือว่าดีก็อยู่ในเกณฑ์ที่
โชว์หน่อยค่ะ ผ่านเลยใช่ไหมคะพี่พึ่ง
ใน เกณฑ์อายุ <laughs> ในเกณฑ์อายุที่ สี่สิบ ก็จะ แต่นี้ยัง
แต่ไม่เหมือนสี่สิบเลยนะคะ
ถือ
พี่พึ่งว่าการออกเทสร่างกายมันช่วยยังไง มีประโยชน์ยังไงกับการทำงานบ้างคะพี่
จริงๆมันมีประโยชน์มากนะคะกับข้าราชการตำรวจนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า อย่างที่ทราบว่านโยบายของผู้บังคับบัญชาก็คือร่างกายของกำลังพลทุกนายจะต้องแข็งแรงเพื่อที่จะ
ค่ะ
พร้อมที่จะออกไปปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ การ test วิ่ง สามร้อย เมตร แล้วก็วิ่ง สองจุดสี่ กิโลเมตรของเรานะคะ ทางกองปราบปรามมีเครื่องมืออุปกรณ์พิเศษชนิดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ bib นะคะ ซึ่งเราเห็นกันอยู่แล้วตอนวิ่งมาราธอนนะคะ เรานำเอา bib มาใช้ด้วยค่ะ เนื่องจาก bib เนี่ยจะสามารถช่วยให้เราจับระยะเวลาแล้วก็กิโลเมตรที่เราวิ่งได้ถูกนะคะ แล้วก็มีการบอกกลุ่มอายุว่าเราได้ลำดับที่เท่าไหร่ ซึ่งมันค่อนข้างเป็นมาตรฐานสากลค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พิธีกรของงานวันนี้นะคะ
Test ร่างกายวันนี้นะครับถือว่าดีครับในช่วงของอายุ ห้าสิบ ปีแล้วเนี่ยผมก็ทำเต็มที่ครับในช่วงของโควิดที่ผ่านมาเนี่ยทางผู้บังคับบัญชากำชับนะครับว่าอย่าปล่อยในเรื่องของการออกกำลังกายครับให้รักษาสภาพนะครับเรามีการที่จะออกกำลังกายแล้วถ่ายคลิปแล้วส่งมารายงานทุกวันทุกวันว่าวันนี้เราวิ่งว่ายน้ำกี่กิโลแล้วส่งสกอร์ให้ตลอด
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะมาพบกับพี่เดี่ยวนะคะหรือโค้ชเดี่ยวนะคะอดีตนักกีฬาทีมชาตินะคะแล้วก็ตอนนี้เป็นโค้ชวิ่งนะคะ
ในเวลาประมาณ เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีครับตัดคนสุดท้ายนะครับ สำหรับใครที่จะแถบสีแดงที่ชื่อตัวเอง
พี่เดี่ยวเห็นเกณฑ์ของกองปราบแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อีกครั้งครับ สิบนาฬิกาจะ
ดูเกมที่ดีที่สุดของ
เริ่มทำการ
ค่ะ
ของกองปราบ
ทดสอบร่างกายสถานี
ค่อนข้างที่จะโหดนะครับ
แล้วพี่เดี่ยวเห็นตำรวจวิ่งกันแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะศักยภาพของตำรวจกองปราบดูแล้ว
ก็ เข้มแข็งกันทุกคนครับ
แข็งแรงเลยนะคะพี่
ใช่ยังดูแข็งแรงกันอยู่ครับ มีศักยภาพที่พร้อมทำงานเต็มที่ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อบุ๋มนะคะ วันนี้นะคะจะมาวิ่งสปรินต์สามร้อยเมตรค่ะ วิ่งสปรินต์สามร้อยเมตรค่ะ เหนื่อยมากค่ะ ดีค่ะต่ำกว่าหนึ่งนาทีก็โอเคแล้วค่ะ
นะครับ
ตำรวจกองปราบเราก็
แล้วก็เดี๋ยวเป็นช่วงบ่ายนะครับแล้วก็เป็นช่วงบ่าย
test ร่างกายกันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ เราจะเห็นว่าทุกคนเนี่ย สุขภาพร่างกายแข็งแรง test ร่างกายผ่าน วิ่งกันเร็วมาก แล้วก็ฝากประชาชนทุกคนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะ ก็ฝากช่องเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม YouTube กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ YouTube กองปราบค่ะ แล้วก็มี Facebook Instagram
อะไรมาแรงนะเนี่ย
TikTok มาแรงมาก แล้วก็อยากให้เราทำคลิปอะไรที่น่าสนใจก็ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะคะ วันนี้เราไปก่อน สวัสดีค่ะ